เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบ ขณะที่ Iwao กำลังขี่จักรยาน เขาถูกรถมอเตอร์ไซค์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี พุ่งเข้าชนในบริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์ของเขา
เออ มีป้ายรถเมล์อยู่ตรงโน้นน่ะค่ะ ฉันเดินมาจากป้ายรถเมล์ พบว่าสามีนอนกองอยู่บนถนน ฉันก็เลยรีบวิ่งไปหาเขาทันที ฉันน่ะร้องเรียกว่า Iwao แล้วก็ตะโกนว่า เอลคันทาเร่ ช่วยเขาด้วย
ระหว่างโศกนาฏกรรมที่น่ากลัวนี้ Iwao ได้มีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ วิญญาณของเขาได้ออกจากกายหยาบ เออผมจำได้อย่างชัดเจนว่า ผมได้มองร่างของตัวเองจากที่ไกลๆ แล้วจากนั้น ผมก็เห็นคนหลายสิบคนมารุมล้อมตัวผมไปหมด รอที่จะได้เกิดต่อไป ผมเองก็ไม่ได้พูดกับพวกเขาครับ แต่ก็ยังเข้าใจได้ว่าพวกเขากำลังฝึกเพื่อจะไปเกิดใหม่ แล้วในตอนนั้น ผมก็ยังบอกกับตัวเองเลยว่าไม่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 ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้ ผมยังทำภารกิจของผมไม่สำเร็จเลย ผมรู้ว่าผมต้องกลับไป แล้วผมก็ได้มองไปที่ร่างของผม ผมก็โดนดูดกลับเข้าไปในนั้น ผมเข้าไปสวมร่างของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ ตอนนั้นน่ะ ตัวเขาก็ขยับเล็กน้อยนะคะ คนรอบๆตัวเราบอกว่าเขาขยับแล้ว เขารอดแล้ว ตอนนั้น <laughs> ฉันรู้ว่าเขา เอ่อ เขากลับมาแล้ว ฉันก็พร่ำขอบคุณอาจารย์ครั้งแล้วครั้งเล่าเลยล่ะค่ะ ฉันรู้สึกขอบคุณมากๆเลยอะค่ะ ที่ทำให้เขาได้กลับมา ฉันดีใจมากจริงๆเลย
Iwao รอดจากเงื้อมมือแห่งความตายมาได้ อย่างไรก็ตาม เขาบาดเจ็บสาหัส และต้องรักษาตัวใน ไอ ซี ยู Iwao มีอาการที่ร้ายแรงมาก มีเลือดออกบริเวณใต้เยื่อหุ้มสมองถึงสามจุดด้วยกันนะครับ กระดูกแขนหลุด แล้วกระดูกรอบเบ้าตาของผมก็ร้าวด้วย นอกจากนั้น ผิวหนังบริเวณรอบดวงตามันก็เปลี่ยนสีครับ แล้วตาก็ยังถลนออกมาอีกเล็กน้อยด้วยเหมือนกัน เรียกว่าอาการหนักมากๆแหละครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว ทุกคนก็พากันเป็นห่วงผมทั้งนั้นครับ ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนี้ เพื่อนๆ Happy Science ของ Iwao และเรโกะคอยช่วยให้กำลังใจพวกเขา พวกเขาร่วมกันอธิษฐานให้ Iwao หายดี
เออ หลังได้ยินเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เธอก็รีบไปโรงพยาบาลทันทีเลยอะค่ะ ใช่ เออ ตอนนั้นประมาณสองทุ่มได้นะคะ ฉันรู้ว่าเอลคันทาเร่คอยดูแลคุ้มครองเขาอยู่ ฉันก็เลยอธิษฐานอย่างตั้งใจนะคะ เราอธิษฐานอย่างตั้งจิตขอให้เขาหายนะคะ
ผมเองได้รับรู้ถึงคำสวดอ้อนวอน ที่มีพลังจากอาราม Happy Science หลายแห่งด้วยกันนะครับ แม้แต่ในขณะที่ผมกำลังหลับอยู่ ผมก็มีเหงื่อไหลโสมกาย เพราะว่าผมได้รับแสงสว่างจำนวนมากจากเพื่อนๆ มือของผมนี่พนมขึ้นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาล่ะครับ
เพื่อนๆที่ Happy Science ให้กำลังใจฉันอย่างมากเลยนะคะ เราพึ่งพาพวกเขาได้ ตอนที่พวกเขามาถึงที่โรงพยาบาลเนี่ย ฉันมั่นใจว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ฉันรู้สึกมั่นใจในตัวเขามากๆเลยล่ะค่ะ รู้สึกแบบนั้นนะคะ
ด้วยการสนับสนุนจากพลังอันเข้มแข็ง เรโกะตั้งจิตอธิษฐาน คีกันที่ทรงพลังสำหรับเยียวยาให้หายจากการเจ็บป่วย หลังจากคีกัน เรโกะได้พบเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของความเชื่อแห่งเอลคันทเร Iwao ได้หายในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ และออกจากโรงพยาบาลได้ในเวลาแค่หนึ่งเดือน หัวหน้าแพทย์ ได้ถามแพทย์ประจำตัวของผมว่าคุณได้ผ่าตัดเขาหรือเปล่า แพทย์ก็ตอบว่าเปล่าไม่ได้ผ่าตัดเลย การฟื้นตัวของเขาเนี่ยมหัศจรรย์มาก เหมือนกับเขามีการรักษาตัวเขาเองได้เลยครับ แล้วในวันที่ผมได้ออกจากโรงพยาบาลทุกคนก็ปรบมือแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ผมกันใหญ่ มันคงยากแหละครับ ที่เราจะไม่เรียกเหตุการณ์แบบนี้ว่าเป็นปาฏิหาริย์
เอลคันทาเร่ช่วยเขาไว้อะค่ะ ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากๆเลยนะคะ ฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะ
Iwao หายได้อย่างปาฏิหาริย์เพราะศรัทธา เรโกะได้เห็นด้วยตาของเธอเองแล้ว ทั้งคู่ต่างซาบซึ้ง ที่มีโอกาสได้สัมผัสแสงแห่งเอลคันทเร
ด้วยประสบการณ์นี้นะคะ ฉันสามารถพูดถึงและก็เผยแพร่ความเชื่อได้อย่างมั่นใจอะค่ะ ฉันได้ตระหนักว่านี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉันมากๆเลยนะคะ
ผมเมื่อบาดเจ็บที่ศีรษะสามจุดด้วยกันนะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะสื่อสารได้ นี่คือปาฏิหาริย์ในตัว แม้แต่แพทย์เองในตอนนั้นพวกเขาก็ยังแปลกใจเลยครับ ผมว่าเรื่องนี้นี่มันอธิบายโดยการแพทย์คงจะไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นใจเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นเพราะความศรัทธาอีกด้วย เรียกได้ว่าผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้หรอกครับ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าความเชื่อและความศรัทธาที่มันเกิดขึ้นในตัวของผมจริงๆ เอ่อ การมีศรัทธาเนี่ยมันคือความสุขในตัวของมันเองอยู่แล้วครับ แล้วนั่นก็คือเหตุผลที่ผมจะเผยแพร่ความเชื่อของผมไปสู่ทุกคน กระทั่งในที่ทำงาน การมีศรัทธาควรจะเป็นแนวคิดของสังคมในอนาคต เราต้องสร้างอนาคตของเรา และผมมั่นใจว่าคนทั่วโลกก็กำลังรอคอยสิ่งนี้อยู่นะครับ เอลคันทาเร่เชื่อว่า นี่คือพลังที่แท้จริง ที่จะทำให้สิ่งที่เหลือเชื่อกลายเป็นความจริง และเรากำลังอยู่ในยุคแห่งปาฏิหาริย์ของพระองค์